Random ความรักนะคะ เขาคิดจะกลับมาไหมนะคะ แล้วจะกลับมาหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยสำหรับคนที่คุณถามถึงนะคะ กับคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไงนะคะ แล้วจะกลับมาหรือเปล่า ไม่รู้แหละเลิกกัน น่าจะเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเลิกไปไม่นานนะ ถ้าเลิกนานแบบโอ้โห10 ปี 20 ปีก็คือผ่านไปได้เลยนะคะ นี่ อัศวินเหรียญ Queen of Wands Five of Pentacles โทษที เอาละ น่าจะเพิ่งมีประเด็นกันมาไม่นานนี้เอง Knight of Swords ขึ้นมา ก่อนหน้านี้ก็มีความเครียดเกิดขึ้นพอสมควรนะ กับคุณและก็เขาอาจจะมีการแบบเลิกลา หรือว่าเขาเรียกว่าเหมือนรู้สึกถูกทิ้ง ถูกหลอกอย่างเงี้ย ถูกหลอก ถูกเท ถูกทิ้งมานะคะอ่ะเลิกกันไปแล้วแล้วแบบมีแนวโน้มจะเป็นไปได้ไหมที่เขาคิดจะกลับมาเนาะคุณน่าจะดิวอยู่กับคนที่เกิดในชาวธาตุไฟอะนะคะ มีความไปได้เป็นชาวธาตุไฟ สิงห์ธนูเมษหรือว่าเมถุนก็ได้นะคะความสัมพันธ์มันเป็นยังไงหรอ ความสัมพันธ์มันมีแต่ความเครียดนะคะ มันมีความเครียด มันมีความแบบสิ้นหวังอยู่ในนั้น มาดูก่อน ตอนอยู่ในความสัมพันธ์มันเป็นยังไงเอ่ย ระหว่างคุณและก็เขา การตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์มันก็พัฒนานะ มันก็เหมือนจะพัฒนา แบบจริงจัง แบบคลั่งรัก แบบมี passion นะคะหมอบอกไม่รู้ว่าเริ่มกันได้นานหรือเปล่า มีการพัฒนา รู้สึกว่ามีความจริงใจให้กันอยู่ แต่มันพัฒนาไปไม่ถึงนะคะ Seven of Wands ไม่เต็มที่เต็มสิบว่างั้นเถอะ ไม่เต็มที่ไม่เต็มสิบแล้วก็เหมือนตอนนั้นก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้อยู่นะ พวกเราก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้อยู่ แต่มันมีคำว่าพยายามแล้วก็ไม่เต็มที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มาดูฝั่งของเขาก่อน ฝั่งของเขาไม่รู้ว่า move on ไปหรือยังนะ คนเนี้ยธาตุลมก็โดดเด่นนะคะ คนนี้จะเป็นคนที่มีความแบบ เป็นเหตุเป็นผลนะคะ แต่เป็นคนที่บ้างานนิดนึง แต่ว่า เขาไม่เชิงเห็นแก่ตัว เขาจะเป็นคนที่ถ้าทำอะไรแล้วอยากได้อะไรเขาจะต้องได้ แล้วก็ต้องสำเร็จอย่างเงี้ย แล้วก็ คนคนนี้น่าจะ ตอนนั้นน่าจะชอบคุณพอสมควรแหละนะ รักกันพอสมควร Queen of Cup มีความแบบพึงพอใจในเราพอสมควร เหมือนแบบ คิดจะพัฒนานะ มองไปไกลด้วยกันนะ อะไรอย่างเงี้ย ณ ตอนนั้นนะ ณ ตอนนั้น แล้วมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทำไมพวกคุณเลิกกัน อันนี้พวกคุณก็รู้อยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องถามไพ่ ปัญหาของความสัมพันธ์คืออะไร ปัญหาของความสัมพันธ์ คือการไปต่อ คือความเข้าใจ คือการปรับความเข้าใจ นี่คือปัญหา มันเหนื่อย พอมันเหนื่อยแล้วไม่มีการแก้ไขปัญหาเกิดขึ้น นะคะ ไม่มีปัญหาของคุณคือการสื่อสารด้วย การสื่อสารกัน แล้วมันทำให้แบบ เฮ้ย เหนื่อย นะคะ อาจจะแบบ มีปัญหากับการสื่อสารด้วย พูดกันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเดี๋ยวดี 3วันดี 4วันไข้เหรอ เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ on on off off ได้สักพักหนึ่งแล้วก่อนที่จะเลิกกัน นะคะ มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับความมั่นคงอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นปัญหาก็คือการสื่อสาร แล้วก็ การปรับตัว แล้วก็การเงินนะคะ สำหรับคนที่มาเจอแรนดอมคลิปนี้ ปัญหา มาดูนะตอนนี้เขานะคะ เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้นะ ตอนนี้ ตอนนี้เขาคิดอยากจะติดต่อคุณนะคะ เขาคิดอยากจะติดต่อคุณอยู่นะ หลังจากที่จบกันไปแล้ว คิดจะติดต่อ แต่มันก็ไม่รู้ว่าจะยังไง มันเป็นยากๆ ถามว่าคิดไหม คิดจะติดต่อหลังจากที่จบกัน แต่ก็มีอีโก้ไง มีอีโก้ค่ะ มีอีโก้ คิดจะติดต่อนะคะ หลังจากที่จบไป แต่มันติดที่อีโก้ แล้วก็มันมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคคั่นกลางไว้อยู่ นะคะ เหมือนรอจังหวะที่แบบเปิดทางอย่างเงี้ย มาดูคุณล่ะคะ หลังจากที่เลิกไปเป็นยังไง ตัวคุณเองนะคะ คุณน่าจะมีการ move on กับความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะคะ คุณ move on กับหัวใจคุณได้แล้วเนี่ย มี The Star ขึ้นมา คุณกำลังฮิวใจตัวเองจนถึงขั้น move on ได้สำหรับบางคน บางคนก็กำลังจะฮิวได้ หลังจากที่แบบเฮ้ยเจ็บสุดๆนะคะ ถ้าไม่ก็แสดงว่ากำลังจะมีใครเข้ามาฮิวใจคุณนะคะ คุณเป็นฝ่ายเจ็บมากกว่าเขานะ หมอโบเห็น เป็นฝ่ายเจ็บมากกว่าเขา ถามว่าคุณลืมแผลนี้ได้ไหม คุณยังไม่ลืมเขานะคะ คุณยังไม่ลืมเขาหรอก คุณยังไม่ลืมเขา บางครั้งก็นึกถึงความทรงจำดีๆ นึกถึงเรื่องราวดีๆ ดีไม่ดีอ่ะ น่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นคุณที่รอคอยเขากลับมาอยู่ ถ้านะ แต่ถ้าไม่ก็คืออาจจะเป็น energy ที่คุณอาจจะเปิดใจนะคะ ให้ใครสักคนเข้ามาแบบไม่มีเงื่อนไขก็ได้ เพื่อที่จะมา healing หรือเยียวยาคุณนะคะ คนคนนี้คือเป็นชาวธาตุน้ำนะ จะโดดเด่นมากๆนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ คนนี้มีโอกาสมีแนวโน้มนะ ที่เขาจะกลับมาหรือเปล่า มีโอกาสที่จะกลับมาไหม Five of Swords หันหลังไปแล้วนะคะ ไม่ได้ร่วมทางกันแล้ว สองถ้วยมีโอกาสกลับมาอยู่นะ ขอให้ไพ่เชื่อมต่อ5ใบ King of Cups 3ดาบ กลับมาก็สายไปแล้ว กลับมาก็จะเป็นแบบ กลับมาน่าจะเป็นแบบคุณมีใครแล้ว หรือตอนที่เขาอยากจะติดต่อคุณ เขามีใครแล้ว อย่างเงี้ย มันจะเป็นอีหลอบแบบรักสามเศร้านะคะ ตอนที่ติดต่อกลับมาหรือบังเอิญมาเจอ หรือตอนที่คิดถึงคิดได้ก็สายไปแล้วประมาณนี้ ใช่ Six of Pentacles มีโอกาสนะคะ มีโอกาส หรืออีกนัยยะหนึ่งถ้าพวกคุณยังไม่ move on ยังไม่มีใครนะคะ ถ้าเขากลับมา น่าจะเป็นการกลับมาที่แบบมีการกลับมาแก้ไข เปลี่ยนแปลงให้อภัยกัน แล้วก็ฮีลใจซึ่งกันและกัน นะคะ เปอร์เซ็นต์น้อยมากนะคะ แต่ถ้ากลับมาแล้ว เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกัน รักแบบไม่มีเงื่อนไขนั้นโอเค แต่กลับมากลัวแบบฝั่งเรามีคนอื่นแล้ว มันก็จะสายไปแล้วอย่างเงี้ย หรือว่ากลับมาทางที่เขาแบบ move on ไปแล้ว เพราะหมอโบเห็นต่างคนต่างแบบ มีโอกาสจะ move on อยู่นะคะ มีโอกาสจะ move on อยู่ มาดูที่จริงแล้วในใจลึกๆของเขาอะ ความรู้สึกที่แท้ทรูของเขา ที่เขาซ่อนไว้สำหรับคุณมีอะไรบ้างนะคะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ที่เขาซ่อนไว้ We need to let each other go ก็คือ เราจำเป็นที่จะต้องปล่อยกันและกันไป นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยู่ในใจของเขา มีบางอย่างหลากหลายอย่างมากนะคะ ที่ มันเป็นความทรงจำที่ remind คือมันทำให้ทบทวนถึงเรื่องราวของคุณ ถึงคุณนะคะ อาจจะแบบว่า ไปสถานที่ ใดที่หนึ่งนะคะ แล้วมันทำให้คิดถึงคุณ ดูหนังเรื่องนึงคิดถึงคุณ หรือแม้แต่แบบ แสดงว่าเพิ่งเลิกกันไม่นานอะหรือว่าถึงเลิกนานแล้วมันจะมีความทรงจำบางอย่าง เจออะไรมันทำให้มันนึกถึงเราอะนะคะ It's time for me to heal now โอ้โหทำไมตรงอย่างนี้ เขาก็กำลัง heal เขากำลัง heal เหมือนกัน เขากำลังเยียวยา ตัวของเขาเองเหมือนกัน นะคะ นี่ สิ่งที่ผ่านมาเขาอยากจะบอกนะว่าเขาก็รักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข นะคะ ถึงคุณจะเจ็บปวดถึงเขาก็เจ็บปวด แต่เคยความรักที่ให้ไปเป็นรักที่แบบว่า มันไม่ได้มีเงื่อนไข มันแบบว่าบริสุทธิ์ใจนั่นเองนะ นี่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่อะใบสุดท้าย 5 ใบ ไม่รู้ว่าตอนที่คบกันนะคะ หรือว่าช่วงเวลาที่บอกจบกันเนี่ย เขาเนี่ย เหมือนกลับไปย้อนดูนะคะ บทสนทนาของเราอะ again and again นะคะครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ นี่คือสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจของเขา เนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เลิฟๆค่ะ